สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะมาสรุปอัปเดตของเกม Arena Breakout บน PC กันนั่นเองนะฮะคือซีซั่นที่2ที่กำลังจะมาในตอนนี้นะครับก็คือเขาจะมาในวันที่ 10 กรกฎาคมนี้เองนะฮะมันมีอะไรอัปเดตบ้างวันนี้ผมก็ไปรวบรวมข้อมูลมาให้ทุกคนฟังกันแล้วนะครับถ้าไงถ้าใครพร้อมฟังกันแล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับอย่างแรกเลยนะคือโหมด Forbidden นะครับเราสามารถที่จะกดคนเดียวได้แล้วนะครับแล้วเวลาเรากดเล่นคนเดียวเนี่ยเราก็เจอกับคนที่เล่นคนเดียวเหมือนกันนะก็คือคนที่เล่นโซโล่มันเหมือนกันนั่นแหละคือในก่อนหน้านี้นะครับเวลาเรากดเล่นคนเดียวเนี่ยเราก็จะเจอกับพวกตี4คนตี3คนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อัปเดตต่อไปเนี่ยก็คือไม่ต้องเจอกับตีหลายคนอีกแล้วนะครับเขาเพิ่มมาให้แล้วนั่นเองนะและนอกจากนี้นะครับก็คือจะมีโหมด Duo นะครับที่เล่น2คนได้ด้วยนะครับยังไงใครที่มีเพื่อนก็ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันได้นะครับโหมดต่อมาสำหรับผู้เล่นใหม่เลยก็คือโหมด Fast Mode นั่นเองนะฮะคือโหมดนี้นะครับมันก็ยิงกันอะ feel เหมือนคุณเล่น Deathmatch อะครับแต่พอฆ่าได้เนี่ยปืนมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบว่ากำลังหัดเล่นหรือฝึกอยู่นะครับยังไงก็ไปลองเล่นกันได้นะครับก็คือเล่นง่ายขึ้นแน่นอนนะในส่วนต่อมานะครับอันนี้สำคัญมากคือเขาได้ทำการปรับสมดุลของระเบิดนะครับโดยปกติเวลาศัตรูที่ปาระเบิดมาเนี่ยนะครับเราก็โดนระเบิดทีเดียวก็ตายเลยใช่ไหมคือเราไม่ได้มีโอกาสได้ยิงสวนศัตรูเลยนั่นแหละนะครับคือเขาปรับให้โดนระเบิดลูกเดียวเนี่ยแล้วไม่ตายแล้วนะครับคือถ้าเกราะเราเนี่ย material ดีแล้วก็ tier สูงเนี่ยมันก็จะรับแรงระเบิดได้ดีนั่นเองนะคือผมเข้าใจนะครับว่าทางตัวเกมเนี่ยเขาอยากให้เราเนี่ยเน้นยิงกันนะฮะคือส่วนระเบิดเนี่ยก็คืออยากให้เป็นแบบว่ากลยุทธ์ที่เอาไว้ใช้แบบว่าไล่บีบศัตรูให้ออกมาหรือแบบว่าเช็คตำแหน่งนั่นเองนะคืออยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่าแล้วพูดถึงระเบิดแล้วเนี่ยที่พลาดไม่ได้เลยคือปืนใหม่ที่ทางตัวเกมจะเพิ่มเข้ามานั่นก็คือปืนแรกก็คือปืน
Yes, sir.
ARC นะครับปืนที่2คือ SG 550นะครับปืนที่3คือปืน G3 ครับปืนที่4คือ PCC9 ครับปืนที่5คือ T79 ครับต่อมาคือ Song River Action นะครับแล้วก็สุดท้าย MK14 ที่หลายๆคนบอกว่าโหดมากนะสำหรับปืนนี้แต่ราคาก็สูงเช่นกันนะครับยังไงก็ถ้ามันอัปเดตเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมก็ไปลองใช้เหมือนกันนั่นแหละนะครับคือนอกจากปืนที่เขาเพิ่มมาแล้วเนี่ยเขาก็มี scope ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับก็คือประมาณนี้เลย มาครับในส่วนต่อมานะครับคือเขาได้ทำการปรับปรุง map ใหม่นะฮะคืออย่างด่านฟาร์มอย่างเงี้ยเขาขยายให้ map มันกว้างขึ้นนะครับโดยเฉพาะในโซนรอบนอกเนี่ยนะครับคือเราจะมีทางเลือกในการเดินได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ใน map ของ TP Station เนี่ยนะครับในบางจุดเนี่ยมันก็โดนดักได้เนาะหรือว่าแบบจุดที่มันเกรียนๆเกินไปอย่างเงี้ยคือผมไม่รู้ว่าเขาแก้หมดไปนะแต่คือเขาได้ทำการปรับให้มันได้เปรียบเสียเปรียบลดลงนั่นแหละนะครับคือปรับบางจุดให้มันกว้างขึ้นเพิ่มทางออกมากขึ้นหรือว่าแบบว่าเพิ่มจุดกำบังมากขึ้นนะครับจะได้แบบว่าให้การปะทะกันเนี่ยนะครับกระชับขึ้นนั่นเองนะฮะเรามาดูฟีเจอร์ใหม่ที่ทางตัวเกมได้เพิ่มเข้ามาในซีซั่น2ดีกว่านะครับก็คือโหมดโชว์ของที่เราไปเก็บมาได้นั่นแหละก็คือพวกของแดงของทองอะไรเงี้ยหรือว่าจะโชว์ skin ปืนนะครับหรือว่าโชว์ dog tag ที่เราไปยิงคนเก่งๆหรือแบบยิงคนดังอะไรแบบเงี้ยคือเราก็มาแขวนกันได้นะอีกทั้งเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดู เยี่ยมชมกันได้นะครับว่าแบบเพื่อนคนนี้เขาโชว์ของอะไรไว้บ้างนะครับใครที่ชอบตกแต่งก็น่าจะถูกใจกันไม่น้อยนะฮะและนอกจากนี้นะครับในบางห้องเนี่ยนะครับคือไม่ต้องใช้กุญแจในการเข้าแล้วนะฮะคือต้องย้ำว่าเขาลบกุญแจออกไปในบางส่วนเท่านั้นนะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะสุดท้ายนี้นะครับก็จะมีระบบเรื่องส่วนของ leaderboard นะครับก็คือพวกตารางจัดอันดับนั่นแหละแล้วก็การปรับกราฟิกเนี่ยนะครับก็คือจะมีปรับอะไรได้มากขึ้นนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมีปรับอะไรเยอะแค่ไหนนะฮะอันนี้คือผมไปดูฝรั่งมาอีกทีนึงเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการอัปเดตของ Arena Breakout นะครับผมนะคุณผู้ชมฮะสรุปอัปเดตที่ผมเข้าไปดูมาเนี่ยนะครับก็ไปดูคลิปตัวนี้มานั่นแหละนะครับคือภายในคลิปเขาพูดไว้ประมาณนี้นะครับผมว่าน่าจะพูดได้หมดแล้วแหละนะครับคือที่เหลือมันก็เป็นแบบว่า Q&A ถามตอบอะไรอย่างนี้นะครับแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะครับส่วนใหญ่คำตอบก็คือแบบเฮ้ยเดี๋ยวเอาคำถามตัวเนี้ยไปคิดแล้วก็ปรับปรุงหรือว่าแบบว่าอาจจะเพิ่มเข้ามาซะมากกว่านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ผมขอบคุณที่คนที่เข้ามาฟังกันด้วยนะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะถ้าผมบอกอะไรผิดไปก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมก็ได้นะครับหรือว่าถ้าทุกคนคิดเห็นยังไงกับอัปเดตตัวใหม่นี้ก็มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ